มา1-1กับเพื่อนไอ้แก่นะครับไอ้
แก่แล้วที่เราทำแบบผีนะ
เหี้ย ใช่ไอ้เหี้ย
อันนี้เราไม่ได้ทำแบบผี
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเนี่ยไอ้เหี้ยน่ะ คุณฝากไว้ดูนะครับมั่งช่องเนี่ย มีคนพูดว่าลายกาด้วย
ไรกว่า
จะร้อยกาละหมาพ่องมือดิเพื่อนกูได้แท้
มา
โห
คนละรหัสนะมันคนละรหัสเดี๋ยวลงรหัสนี้เลยดูเดี๋ยวให้ดูเลยเดี๋ยวรหัสนี้ก็ลงเลย
ไอ แก่เหี้ยแหละแก่เหี้ยแหละเนี่ยรหัสเนี้ย
เคยแก่ฟิล
อันเนี้ย ใช่ แต่มันก็คือรหัสของไอ้เหี้ยนัทไอ้แก่ไอ้นัท ไปมันเข้าโอ้ อดใจไม่ได้จริงๆอ่ะ
ไอ้เหี้ย
ฟ้าแล้วมันอดใจไม่ได้จริงๆ
ทำไมสภาพโทรศัพท์กูต้องเป็นแบบนี้เนี่ยไอ้พามมึงเข้าก่อนเลยก็ได้
กูดูดิไม่เอา
มึงเข้าไปก่อนเลยก็ได้
ไม่เอา
โอ้
กูเข้ามาแล้วเข้าเซิร์ฟแล้ว
คนละเซิร์ฟเลย
เอา ปรากฏ
มันเข้าไม่ได้แล้วกูยังไม่ได้เข้าเลยเนี่ย
ขอฟ้าแล้วลูกมันอดใจไม่ได้จริงๆอ่ะ
ไอ้เหี้ยตกหัวกูอีกมาละ
เอา
อะไรสัก
กูจะเข้าไม่ได้เลยมึงเข้ากูเลยกัน
มาเลยโอ้โห
กูขอ
มึงออกเข้าใหม่
ทำไม
อันเนี้ยมึงออกตรงนี้เข้าใหม่
มึงแหละเข้าให้กูไปแล้ว
แล้วก็เข้าใหม่ มึงอะเข้า
เอ๊ะถ้ากูได้ skill กูโจอ่ะ
โกโจมันต้องเติม
ถ้ากูเห็น skill โกโจได้
มึงก็ต้องซื้อ300 บาทอะ 300 โล
3 ล้านบาท
300 Robux
3 ล้าน
300เท่าไหร่วะดูก่อน
มันอดใจไม่ได้จริงๆอ่ะ
เอ้ากูฆ่าตัวตายทำไมวะ
ไอ้แก
แป๊บเดี๋ยวกูก็ขอดูก่อนว่ามันกี่บาท
ผมจะเอาไปเติมนะ
399 บาท
ผมเติมที่สุดใน
มาเลยเติมแต่ต้องมีฝีมือเลยเติม แต่อย่าใช้
ไอ้เหี้ยมันอดใจไม่ได้จริงๆอ่ะ
คนเติมแต่ไม่ไหวกับคนสายฟรีไม่ได้หรอ
อดใจไม่ได้จริงๆอ่ะ
สายเติมแพ้สายฟรี
ว่าตัวอาโป้ เดี๋ยวถ้ามึงไม่แปลงร่าง
ก็แปลง ก็แปลงอยู่เนี่ย
เดี๋ยวไปตี เลย ขอคือฟ้าแล้วลูก
อ้าวกูโดนได้ไงวะ เย้มา
โอ้โหฟ้าแล้วลูก
เราก็ถ่ายมุกเซเว่นดิ
อะไร
เราถ่ายมุกเซเว่นนะ
บูเบบี
เบบี้บุ๊ก
ใช่จะบอกนะผมด่ามึง
เพราะพี่เราอ่ะเพราะพี่ของผมใช่ไหมมันไม่ได้พูดคำว่า
บุ๊กเบบี
บุ๊กเบบุ๊กเบเวก็เลยพูดว่า
บุ๊กเบบีไม่ได้ ผมไม่พูด ผมพูดเองจะบอกให้
เนี่ยมาเลยค่ะขยะชนกันที่ชิบหายมาเลยเข้าเลย
เกมอีแก่ เข้าเลยแก่ เลยเข้าไปเลย มันอดใจไม่ได้จริงๆอ่ะ
ฟ้าแล้วแล้วลองเลยมันอดใจไม่ได้จริงๆเติมเนี่ย
ไม่ใช่
กูไม่ได้เติมนะ
ตม
เติมอะไร
หน้าตานี่ไงหน้าตาเนี่ย
หน้าตาเบคอน
เออใช่เติม
เติมมันก็ปกตินะ
เมื่อก่อนมันเติม
ไม่แต่ตอนนี้มันไม่ให้เติมแล้วไงมันไม่ได้เติมแล้ว
ไม่ใช่ของมันก็เติมเหมือนกันอะ
กูไม่ได้ใส่ฟรี
ขอเหินฟ้าแล้วทำไมมึงไม่มาหากูอะ
ก็เหินฟ้าอย่างนี้ไง
เหินฟ้า นี่เนี่ยไม่ใช่นะนี่แบบนี้ด้วยเหรอเมื่อกี้
ก็เสียงกับที่ไอ้ที่เฮียโดนกูต่อยกินปลา
ใจไม่ได้จริงๆอะ เอาเหินฟ้าแล้วลูก
แล้วสายเติมเยอะแต่แม้สายฟรีเขา
เติมเยอะที่อะไรแค่1,000เอง
เยอะเหมือนกัน
น้อย
ก็รู้จะคิดว่ามึงถึงคนที่ไม่รู้แหละกูคิดว่าสับประหลาด
ยูสเปอร์แคท
สกิลสเบิร์แคทเดี๋ยวไม่ได้เป็นสกิลสเบิร์แคทกูได้สเบิร์แคท อะไรวะสกิลสเบิร์
ถ้ามึงทำแบบนี้ ขอเหินฟ้าแล้วลูกแค่ไม่ได้จริงๆ
สายเติมสู้แปลงร่างไม่แก้ ใจไม่ได้ ไม่อยาก ขยะ ถามว่าแปลงร่างกัน อด ก็ได้มีลมแบบสตาร์ทหน่อยอ่ะ
อ้าวได้มาฟรีด้วยมึงอ่ะพี่กากได้มาฟรีเหรอ เจ๋งว่ะ ขอเหินฟ้านะใช้ไม่ได้จริงๆ
เออสกิลนี้เหมือนเดิม อ๋อ ต้องเข้าไปใกล้ๆอ่ะมันต้องเข้าไปใกล้ๆมันจะมีลมอืดๆอยู่ ลมอืดๆอ่ะกูคิดว่าตดเหี้ย
ไม่ใช่ไม่
กากิ้งคือ
น้ำมัน เหมือนตด
เอาบอกไป เสียงเมื่อกี้มาจากไหนอ่ะเสียงมือผู้สองแต่ไม่มีใครแปลงร่างเหรอ เฮ้ยไอ้เหี้ย
กูแปลงร่าง
อ๋อ
ก็ตีมามั่งสิ
เว้ยกูให้มึงตีบอดอ่ะกูให้มึงตีบอดหนึ่งครั้ง
ถ้ากูแปลงร่างมันได้เมื่อไหร่วะ
เลยอะไรไม่
ที่มึงบอกว่าที่มึงโดนแบนแน่นอนโม
เสียงเลย
ไอ้นัทยา
เออหลอกเลยหลอกเล่น
ทำคลิปมาตั้งนานเนี่ย
เออรู้แล้วรู้แล้ว
ทำคลิปมาตั้ง1 ปีเนี่ย
เออรู้แล้วรู้แล้ว ถังขยะฟาดหัวบอด
บัตร
ถังขยะฟาดหัวบอด
เอ้า
คนหนึ่งแล้วคนหนึ่ง
คิวอาร์ยาไม่ใช่อะไรนี่คือคิวอาร์ยา
อะไรเหี้ย
อะไรไอพีไง
ไอ้
ทำไม
เหี้ยควาย
ไอพี
หยอกอ่ะหยอกเล่น
อันนี้แค่ราคาแค่1 บาทเอง
แค่ โอ้โห
ใช่1 บาท
1 บาทตรงไหนชื่อโคตรเยอะ
อ๋อ แอดมินนะให้กู1 บาท แค่วันเดียวเอง ไปแล้วไปแล้ว โอ้ไปแล้วมันอดใจไม่ได้จริงๆอ่ะ
ไม่ได้เจอกู
นั่น นั่นนี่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 
จะได้
อะไร
จริงเว้ยเลย ขอเห็นฟ้าท่านรับละ ขอเห็นฟ้าท่านนะล็อกให้ดู
กูแปลงร่างแบบนี้เราจะวิ่งหนีกูเปล่า คิดดู คิดไม่
แต่ที่สองก็ไม่ตก
อ๋อ
ถ้ามึงมาใกล้ๆกูใช้สกิลอ่ะ
คืออะไร
สกิลสอง
คือต่อไปล่างเหรอ
เออถ้าใกล้ๆถ้าขึ้นลงสตาร์ทอยู่ ไอ้ดูอ่ะ
อ้าว
ไอ้ดู
ทำไมมึงไม่ตีกูอ่ะ
ไอ้ดู
ขอคืนป้า กดอดใจไม่ได้จริงๆ
มาแล้ว
โอ้
น้ำแดงกินน้ำส้วมน้ำส้วมกินน้ำแดง กินแล้วเอง กินแล้วแรง
กินน้ำหิน
อ้า
พ่อเหินฟ้าแล้วนะ มันอดใจไม่ได้จริงๆอ่ะ
เฮ้กูใช้ติดโคตรโหด
มึงไม่มา แล้วมึงไม่มา แล้วมึงไม่มากูอ่ะ
ไอ้เหี้ยกูว่าแล้วถังขยะปั๊มหน้ามันมาอีกแหละ
พ่อเหินฟ้าแล้ว
เป็นไงล่ะ
เอ๊ะ มึงว่าโรงเรียนกูกับเราไวป่ะ
ลง อยู่คุณครูใจดีทุกคนเด็กมาใคร
ลุง
พ่อเด็กๆโดนครูตีนั่นเอง
ไป ทำคลิปเสร็จแล้ว
ไม่ใช่เดี๋ยวให้มึงใช้ชีวิตสอง
ได้
มาสู้กันต่อดี
เกมบั๊ก ไป เล่นแบบอื่นกัน
กูขอแปลงร่างก่อนเดี๋ยวกูให้มึงแปลงร่างแล้ว
เดี๋ยว กูขอตีก่อน
ไม่เดี๋ยวกูก็เดี๋ยวกูตามมึงก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวกูให้มึงตี โอ้กูทำ challenge ไปแล้วเหรอ
เอ๊ะ
มา
มันอดใจไม่ได้จริงๆอ่ะ
กูไปตีบอทก็ได้นะ กูแปลงร่างเฉยเลย
ไอ้นะทำไมมึงไม่ใช่ skill หนึ่งอ่ะ
มาไอ้พามเดี๋ยวกูฟาร์มมารให้มาเดี๋ยวกูฟาร์มมารให้มึงอย่านะอย่ากดนะ ไม่เดี๋ยวตายกูก็ทำ challenge skill 2กับ skill 2
เอาเนี่ย skill หนึ่งกับ skill สองไง
มา
มันก็จะเป็นหมัดต่อย ขึ้นฟ้า เอา skill หนึ่งกับ skill หนึ่งไง
ไม่เอา skill 2กับ skill 2อยู่นั่งหน้ากันแต่ไอ้บอทอยู่ตรงกลางหน้าเรา
อ๋อ skill หนึ่งกับ skill สี่แล้ว เราไม่ใช่เหรอเราอ่ะ
เดี๋ยวกูรอ
ใช้ skill หนึ่งเหรอมึงใช้ skill สี่เหรอ
ไม่
ทำไม
บอทเต้นว่ะ
เขา ไม่เตรียมมันเนาะ
ไม่ได้เต้นแค่นอน มึงอย่านอนดิกูขอปลุกเดี๋ยวกูปลุกมึงเองอย่าปลุกมึงเอง
ใช้ skill ดีเลยไม่ใช่เหรอ skill สองอ่ะ
เดี๋ยวกูให้ใช้เดี๋ยวกูให้ใช้
skill สี่กับ skill หนึ่งอ่ะ skill ulti เหมือนกันเหรอ skill ฆ่าความกันเหรอ skill ฆ่าเหมือนกัน skill มีฉากเหมือนกัน
มานั่งใช้
เขาเห็น
skill สองป้องกันนะ
เอา
skill สอง
skill หนึ่งกับ skill สี่
เอา skill สองเดี๋ยวพรุ่งนี้กูให้ใช้ skill สี่กับ skill หนึ่ง มา
โอ้โหแม่ไม่เคยใช้เลยไม่ใช่หรอเราเคยใช้เลย
ก็ได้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 มามา
ไม่ใช้ skill สี่เลย
มา
มึงตีกับเรามึงตีกับกูเหรอ
ไม่กูไม่ได้ตีนะกด skill หนึ่งนะ
ได้ไม่ใช่
แต่กูกด skill สี่ สามสองหนึ่งเริ่ม กูงั้นสิ
เอ้า แล้วทำไมมึงจะโดนติดเลยอ่ะ เออ วะ กูก็แค่ใส่เป็น skill ที่สุดยอดมากสุดใช่ skill นี้ skill หนึ่งไม่ดีหรอก เอาไอ้นะกูกลายเป็นมึงไม่ได้เมื่อกี้ ไปเอาคลิปเอาคลิป
มาออกเกมไปเล่น
จบคลิปจบจบคลิปจบคลิป
จบคลิปจบคลิป
จบคลิป.